สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวนะครับเผื่อลูกค้าสนใจเป็นตู้กล้องวงจรปิดนะครับ ตอนนี้กำลังต่อตู้ให้ลูกค้าที่สั่งมาเป็นกล้องวงจรปิด Wi-Fi นะครับ พร้อมกับ ตู้เหล็กกันน้ำแผงโซลาร์เซลล์30 วัตต์1แผงนะครับ เป็นงานที่ติดตั้งภายนอกนะครับ เป็นตู้กันน้ำแล้วก็กล้องวงจรปิด กันน้ำนะครับ ตัวนี้กำลัง ประกอบส่งลูกค้านะครับ มีลูกค้า โคกหนองนาสั่งมานะครับ ให้ประกอบตู้ให้เพื่อ ไปติดที่สวนนะครับ ก็ จะมีชุดกล้องวงจรปิดแบตเตอรี่แผงควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมีตัว เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ มาติดตั้งตอนนี้กำลังประกอบอยู่ ถ้าใครสนใจนะครับ วันนี้ก็ จองไว้นะครับ ตัวนี้ราคาก็ inbox เข้ามาถามกันได้นะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งกล้องเพิ่มได้ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ที่จะต่างจากเป็นกล้องวงจรปิดอย่างเดียวนะครับ ที่ใส่ซิมแล้วก็ได้ตัวต่อตัวนะครับ ตัวนี้สามารถติดกล้องวงจรปิดเพิ่มด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ 1 2นะครับ หรือ 3 ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มา ได้ 3 ตัวใช้เป็นระบบเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ เป็นกล้องโซลาร์เซลล์กันน้ำนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านสวนนะครับ มีโคกหนองนาทำเกษตรอยู่ที่บ้านนะครับ ต้องการไปติดไว้เพื่อ ดูความเคลื่อนไหวในภายในสวนนะครับ ก็สั่งประกอบมาได้ครับ ตอนนี้กำลังประกอบให้ลูกค้าอยู่ ถ้าสนใจนะครับ inbox เข้ามาครับ